กินกันอีกนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำไก่ย่างนะคะ ขนมจีนนะคะ ผัดพริกหมูนะคะ สตอนะคะ ผัดพริกหมูสตอนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ ส้มตำถั่วปลาทอดนะคะผักนะคะ ต้มยำขาหมูนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แซ่บลงตัวอร่อยไปด้วยกันนะคะ ต่อไปก็เป็นเมนูที่อร่อยนะคะ ชมกันได้เลยนะคะกะเพรานะคะกะเพราหมูสับนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เผ็ดๆนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ ก็เป็นต่อไปเป็นเม
จากนั้นเราก็ใช้ตะหลิว
นูนะคะที่อร่อยที่สุดนะคะ
ค่อยๆตะล่อมนะครับ แบบนี้นะครับ
ก็เมนูไก่นะคะอร่อยอร่อยต้มยำไก่นะคะ
ยังไม่ต้องโรยกระเทียมไทยนะครับเราจะ
ต่อไปเป็นเมนู
คั่วให้ไก่ตุ๋นบ้างนะครับ
ต่าง
จะไม่ไหม้จนเกินไปนะครับ
หลายๆอย่างนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลัง